เพราะเหมือนผู้หญิงคนนั้นมาจาก นครพนม ไม่จากสกล ขับรถผ่าฝนมานะ เจอที่แล้วว่านั้นก็ไหลมาอย่างสุดโต่งเลย ฝนแรงๆก็เข้ามาพอก็มาถึงเห็นวัดเท่านั้นแหละอยู่ได้ ไม่คืนคืนหนึ่งไม่ถึงนี่นะ เพราะว่าพ่อบิณฑบาตกลับมาเองแก ออกไปพอดีผู้หญิงคนนั้น เนี่ยมาแรงเป็นอย่างนั้นแหละ พอค่อยเป็นค่อยไปมันไม่เป็นไรลุง คนเรานี่สังเกตดูเลย นี่พวกมาแรงๆนี่นี่พวกนี้มันไม่ได้มาแรงนะพวกนี้ก่อนที่จะเข้าวัดได้นะแต่มันอยู่นานนะ เนี่ยพวกนี้นะ อยู่แบบจริงวะเนาะวันนี้อยู่นั่นละนี่พวกนี้นะมัน แต่ก็มาแรงๆนี่โอ้โหนี่ เนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ลูกนะ เอาไปก็ไปไป นี่ความศรัทธามันมันมันไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับเจ้า ถ้ามันเสมอต้นเสมอปลายมันเป็นความศรัทธาแท้มันไม่เสื่อมนะลูกนะ นี่ดูพ่อดิ แรงแล้วก็ไม่มีเสื่อม ถ้าว่ากล้านะครับเจ้า ของพ่อนี่นะ แต่ว่าแรงนี่ใครก็แรงทุกพ่อไม่ได้หรอกเรื่องความศรัทธานี่ สุดโต่งเลยเรานี่นะ อืมทีนี้จะบอกว่าสละเป็นสละตายเลย เห็นพ่อเสื่อมไหมล่ะ ไม่มีคำว่าเสื่อมจากคุณงามความดีนี่พ่อไม่มีนะ จนถึงวันที่พ่อสิ้นลมนั่นเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งแก่ง อยากหัน ต้องดูแลรักษาแค่นั้นแหละ อืมเพราะเพื่อ พวกลูกพวกหลานไม่ได้เพื่อตัวเอง อืมเพราะว่าได้อยู่อย่างนี้แล้วได้สู้แล้วได้ออกแล้วได้สู้แล้ว ก็ต้อง ดูแลเท่าที่จะดูแลได้ นั่นบอกเจ้าเรียกว่าไป ขอไม้เท้าพ่อสัก นี่หน่อยสักสัปดาห์ก็ยังดีว่าอันนี้ไปจะไปขโมยเอาเนาะ พ่อก็ด่าที่ เออเจ้านี่มันปัญญาไม่มีเลยลูกเนี่ยก็ไม่ไม่หรอกถ้าไม่ให้ก็ขอให้ลูกให้สงสารก็ดูหน่อย ธรรมะของหลวงปู่จึงจะไม่ได้เป็นโมฆะ เออทั้งไม้เท้าเออทั้งสัง ทั้งคัมภีร์นั่นนะ ใช่ไหมล่ะ ว่าคำพระธรรมะที่เราเทศมันจะไม่ได้เป็นโมฆะ อืมมันถ่ายภาพได้แล้วเห็นสักสัปดาห์หรือว่า อืมอะไรที่เท่าพอที่จะทำได้นั่นแหละ อืมศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงต่อไปบ้าง อืมพวกพ่อเหลืองห่มหมามันจะได้ปรับเนื้อปรับตัวมันบ้าง พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลายศาสนามันก็จะได้เกรงกลัวบ้าง ว่านี่ของจริงมีอยู่ทำนองนั้นแหละ มันเพราะไม่ได้เจตนาอย่างอื่นหรอก <coughs> คนก็จะหลั่งไหลไปก็ไม่มาก อืมมาดูไม่เท้าก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งนี้ คนก็คงจะไม่มากอ่ะ คงจะหลั่งไหลกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็พอไม้เท้าครบรอบครบรอบสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ อันตรธานหายไปซะ นั่นแหละเพราะว่ามันจะนี่อยู่ เพราะไม้เท้านี้มันจะ คล้ายๆกับว่าจะให้ไม้เท้านั่นน่ะ แสดงเพื่อประกาศพระศาสนาเลยล่ะ ทั้งสังทั้งอะไร คือความยิ่งใหญ่ของธรรมของวินัยความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา อิทธิปาฏิหาริย์ ก็อยากจะให้เห็นกันวันนั้น สักสัปดาห์ก็ยังดีนะคำแก้วนะพ่อว่านะ เออคนก็จะ หลั่งไหลมามากราบมาไหว้แล้วก็เข้าใจธรรมะ สัปดาห์หนึ่งนี้ก็คิดว่าพอได้นะ อืม พอได้ แล้วทำให้คนก็รู้จักการที่ควรไม่ควรบ้างรู้จักกาลเทศะบ้าง จะไม่ได้บอกว่าเออนี่นรกในตำราสวรรค์ในตำรา อิทธิปาฏิหาริย์ฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า หรือปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้ามีในตำราก็จะว่าให้เห็นของจริงบ้าง สักพักหนึ่งนี่เพราะว่าก็จะเจริญอยู่ ก็เรียกว่าสัตว์โลก กรรมดีมันไม่มีขนาดนั้นเฉยหรือ ก็ไม่ว่าหรอกพ่อก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอก ได้ไม่ได้เราเราก็เป็นยังไงล่ะก็ไม่ได้ว่านะลูก แต่ว่าในความรู้สึกเนี่ย ต้องการ ให้ธรรมะที่พ่อแสดงนี่ไม่เป็นโมฆะแค่นั้นแหละ พอพ่อแสดงแล้วพ่อเทศแล้วไง เออเราจะได้เห็นอันนี้ก็เห็นหมดนี่ เหมือนพวกลูกพ่อหลานที่ออกมานี่เนี่ย ตอนแรกพ่อก็ไม่พูดนี่พอมาพูดภายหลังใช่ไหมล่ะไม่เราพูดแล้วก็พูดให้คนไม่กี่คนฟัง ว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้โลกธาตุหวั่นไหวเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เออเป็นสิบห้าเก้าเดือนสิบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็เพียงพูดให้พวกเราฟังเนี่ย เสียงสังเสียงระฆังที่อยู่ป่าอยู่เขาดังกังวานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่น เอามาพูดให้เราฟังคนนี้มันก็เกิดขึ้นหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ทุกอย่างนี้ก็มองดูก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหมดแล้วนี่เหลือแต่เนี่ยเหลือแต่ไม้เท้าเนี่ยคำแก้ว สัง และก็คัมภีร์ ตอนนี้ถ้าตอนนั้น มาปรากฏในโลกมนุษย์นี่เพราะว่ามันคงจะเป็นอีกแบบ อะไรล่ะที่บอกว่า ไอ้ไอ้ความกระตือรือร้นของ มนุษย์นี่เรียกว่าของชาวพุทธเรานี่ จะ ไม่อยู่อย่างนี้ จะไม่ได้บ้าในเครื่องรางของขลัง เราก็จะแสดงเห็นเลยนี่ขนาดระดับนี้ก็ยังไม่สามารถเหนือกรรมได้ และเครื่องรางของขลังที่พวกเสือทำล่ะ จะซัดเลยเรานี่ ในไหนล่ะคำสอนพุทธเจ้าล่ะ คงเส้นคงวาไหม นี่เห็นไหมล่ะอิทธิปาฏิหาริย์ของพุทธเจ้านี่ยังคงเส้นคงวาอยู่นี่ แล้วพวกเครื่องรางของขลังพวกเธอล่ะ มันจะได้พูดอะไรที่ไม่เต็มหน่วยรู้ พวกที่เรียนได้วิชาก็จะพักชั่วครู่ชั่วคราวจนพ่อสิ้นลมก็จะแล้วแต่ละตอนนี้ พ่อตายแล้วก็แล้วแต่ละตอนนี้นะ แต่อยากให้ช่วงที่พ่อมีชีวิตอยู่นี่ ทำให้ทำให้วินัยเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงบ้างในความคิดของพ่อนะแต่ก็แล้วแต่ละมันก็ทำให้เป็นคำของศาสตร์โลกก็ อย่ารับรู้ก็ไม่ได้ว่าเลย แต่ที่พ่อพูดเรื่อยก็พ่อพ่อต้องการ การเทศพ่อไม่เป็นโมฆะ เรื่องไม้เท้าเรื่องสังเรื่องคัมภีร์นี่ ได้เรื่องสิ่งของต่างๆที่เป็นของเราที่สร้างบารมีไว้สั่งสมอบรมบารมีมาสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้าง ที่อยู่ในโลกธาตุที่เป็นพวกโลกธาตุทิพย์ หรืออยู่ในโลกธาตุไหนก็มา รวมกันซะ ใช่ไหมล่ะไม่แต่นั้นก็ยังมามามาอยู่นี่ ของหลวงปู่ทวดนะลูกก็ยังมาอยู่ของหลวงปู่โง่นก็มา เออ นั่นแหละก็ไม้เท้าก็ ก็ท่านก็ใช้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่วัดท่านหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะไม้เท้านะนั่นพ่อกะทิมากายมาเอามาถวาย มอบถวายท่าน เออเขาก็ใช้ใช้จนถึงวันที่ท่านละขันธ์หลวงปู่โง่นสรโยนี่ เดี๋ยวของเรานี่ มันมัน มันไม่ใช่ว่าไม้เท้าธรรมดาอย่างนี้ยังไงลูกมัน มันเป็นไม้เท้าที่ครอบสามแดนโลกธาตุเลยนะ เออกำลัง ต่างๆของไม้เท้าสามารถที่จะทำให้คน เขาเรียกว่าคนพอที่จะรู้เนี่ย รู้เขาเรียกว่าพวกพอสอนได้ พวกไอ้ เนยยะนี่พวกเนยยะนี่ พอสอนได้นะลูกนะไอ้พวกปทปรมะนี่เราก็ไม่เข้าไปก้าวไก่แล้ว พวกนี้พอสอนได้อยู่ลูกนี่ พอที่จะเกียรติกายขวนขวายเพื่อทำให้โลกให้สงสารนี้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคง ด้วยการเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ว่าโลกสงสารนี่จะไม่มีสิ่งนี้ ไม่มีมนุษย์เลยเป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนทุกวันนี้นะ เดี๋ยวนี้เขานับถือศาสนาอะไรพวกลูกก็ทราบอยู่นี่ นับถือศาสนาเดรัจฉาน เดี๋ยวเข้าใจไหม ให้นับถือศาสนาสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนี่ มีศาสนาพุทธในทะเบียนบ้านนี่ลูกก็เห็นนี่ เออ เอาเชื่อเชื่อเชื่อไหมลูก ลองพิจารณาดูเชื่อหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไหมว่าต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่เป็นจริงๆนะลูกนะเพราะทุกวันนี้เขาเขาเขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเขานับถือศาสนาสัตว์เดรัจฉาน อืมไปเทิดทูนตลอดตลอดก็เลยเป็นบ้าเป็นบอไป พวกกินยาบ้านั่นแหละ ยาม่าใช่ไหมก่อน <laughs> นั่นแหละก็ว่าศาสนาเขา อยู่งั้นนะลูกเนี่ย ลืมพ่อลืมแม่คือไม่มีพ่อไม่มีแม่เพราะศาสนานี้จมเลย ศาสนายาบ้านี่ จมเลยนะลูกนะเออไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีเมียไม่มีผัวไม่มีลูก จากคนดีกลายเป็นคนชั่ว นี่ จากคนชั่วเดิมอยู่แล้วชั่วยิ่งขึ้นไปนี่พวกนี้นะ เออแล้วจะบอกว่า ศาสนาพุทธศาสนาพุทธ มีแต่ในทะเบียนบ้านพ่อบ้านเป็นศาสนาสัตว์เดรัจฉานไป ก็ดูนี่ตอนนี้ ที่มายุ่งกับเรานี่นะ ตอนแรกก็ดีนะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอย่างดีแต่มันบ้ามาแล้วตอนนี้มันไม่มีลูกไม่มีเมียเลยอะ สารพัดที่มันจะทำนี่เรียกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ เออ ฟันหัวยายฆ่ายายเชือดคอยายแต่ละวันนี่ นี่พวกศาสนาสัตว์เดรัจฉานนี่ เต็มโลกเต็มสงสารเลยเต็มประเทศไทยเลย มันก็จะอยู่เงี้ยลูกนะ อืมถ้าได้ไม้เท้ามานี่พ่อว่ามันจะดีขึ้น นี่จะทำให้คน ผู้ที่ดีอยู่เนี่ยจะไม่ตกไปในทางชั่ว เดี๋ยวความเมตตานั่นแหละ ความเมตตาของเรานั่นแหละ ถ้ามันมีสิ่งที่บอกว่า อะไรล่ะเหนือความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เนี่ย และทำให้อะไรล่ะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาเนี่ยมันตะล่อมขึ้นมาบ้างทำนองนี้ด้วยเนี่ยมีมีจริงๆนะนี่งี้งี้ เขาจะไม่ได้บอกว่าศาสนานี่เป็นเพียงการแต่งขึ้นมาไปหาอยู่หากินก็เหมือนเปรียญเจ็ดประโยค มาถามพ่อปีนั่นน่ะ ปีปีที่พ่ออยู่ไอ้นั่นน่ะที่พ่อที่อยู่ที่ เสนาสนะป่านั่น บ้านของบ้านใหม่ไร่เจริญของยอดนั่น ไปเรียนเจ็ดประโยค มาถามหลวงปู่ว่าใครเป็นคนแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา <laughs> โอ้ดูที่ลูกเนี่ย เอาก็ไม่พูดแล้วเอาศึกขาลาเพศไปซะเอออยู่ไปมันก็มีประโยชน์หรอก ผมก็ได้ยศนะว่า ศึกขาลาเพศไปก็เทียบเท่าก็ได้ยศได้อะไรได้บวชมานี่อ่ะเขาก็ให้เป็นครูสอนก็มีเงินเดือนมีอะไรทำนองนั้นแหละแกพูดเองนะ อืมเราไม่ตอบเลยพ่อไม่ตอบพ่อก็บอกสึกไปซะ ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสก็สึกไปซะอืมผมไม่ได้เรียนไปเรียนระดับท่าน ผมจึงไม่มีคำที่จะตอบพูดเลยวันนั้น แกขึ้นไปไปไปกับเนนเยอะนะ แต่ว่า ในวันนั้นไม่ทำอะไรหรอกฉันแล้วก็สมสู่อยู่กัน อืม เนนกับพระ มีแต่พวกกระทิงกระเทยก็เท่านั้นนะแกพูดเองนะ เวลาเป็นเนนก็อยู่ห้องนั้นก็ได้ เสพกามอยู่งั้นแกว่า เวลาบวชอีกก็อยู่ห้องเดิมก็เสพกามก็อยู่อย่างนั้น เอาแล้วเรียนทำไม พ่อก็ถามแค่นั้นแหละ ก็เรียนก็เพื่อจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์และมีเงินใช้ <laughs> มาถามเราว่าเป็นใครเป็นคนแต่งแล้วก็ไม่ไม่มีคำจะตอบเราก็บอกเราก็ตอบว่าซื้อไว้ซะพ่อก็ตอบงั้นครับแก้ว นี่มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ถ้าได้ไม้เท้ามาสังมาคัมภีร์มา พ่อว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยในความรู้สึกพ่อนะ ว่า อย่างงั้นก็การเทศพ่อมันก็จะเป็นโมฆะที่ใช่ไหมล่ะ อืม แต่เจ้าเล็กก็ไปอย่างนั้นไปไปขโมยได้ยังไงเจ้านี่น่ะไม่ได้บอกให้ไปขโมยเลยอ่ะ ดื้อ อืม <laughs> พ่อเทศอยู่มหาวพิธฟังอยู่ฟังทุกวันนั่นแหละ จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกก็จะว่าแม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ยัง ไม่สามารถที่จะทำให้คนเป็นคนดีหมด มันก็ใช่อ่ะ มหาบพิตรมันก็ใช่อ่ะแต่ว่าทำไมพระพุทธเจ้า จึงไม่โปรดพญามาร จึงไม่ทำลายพญามาร และทรมานพญามาร ทำไมต้องคอยพระอุปคุต นั่นแหละ จนพญามารนี่ยอมลงเลยอ่ะ นี่เหมือนกันนี่ โอ้นี่พระพุทธเจ้านี่ขนาดลูกศิษย์นี่พระอุปคุตนี่ ฤทธิ์มากขนาดนี้ เออพระพุทธเจ้านี่จะขนาดไหนโอ้พระองค์เมตตาเราขนาดนี้โอ้น้ำตาร่วงน้ำตาร่วงพญามารร้องไห้ เห็นไหมล่ะ นั่นน่ะ ก็จะบอกว่าพระอุปคุตคือไม้เท้าวิเศษ ที่ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าโสมหาราช ทำแก้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมล่ะลูกเนี่ย อันนี้ไม้เท้านี่ก็เหมือนกันสังนี่ก็เหมือนกันนี่คัมภีร์นี่ก็เหมือนกัน เออ มันก็จะเป็นคนละแบบพระอุปคุตก็อย่างอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะนั่นก็เป็นไม้เท้าที่ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองค้ำศาสนา ชูศาสนาค้ำไว้ไม่ให้ศาสนาล้มก็คือไม้เท้าก็คือพระอุปคุตพระอรหันต์รูปนั้น พญามารนี่ร้องไห้ โอ้โหนี่ว่ะ พระพุทธเจ้านี่ฤทธิ์มากนี่ขนาดลูกศิษย์นี่ ระดับนี้พระพุทธเจ้าจะขนาดไหนทำไมพระองค์จึงไม่ทำลายเราเมตตาเราดูที่ร้องไห้ร้องไห้นั่นแหละ แต่ถ้าพ่อได้ไม้เท้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายคลึง พระอุปคุตนั่นแหละ พอมีที่ไปที่มานะคำแก้วนะไม่ใช่ว่าพ่อที่พูดเป็นสุ่มเดานะลูกนะ ก็พระอุปคุตทำได้อยู่นี่ ใช่ไหมล่ะ อันนี้เราก็มีของคู่กายเราอยู่นี่ แล้วทำไมจึงทำไม่ได้อะ พระอุปคุตก็ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองพญามารก็หมอบ พระเอกผลพญามารก็หมอบ ตั้งแต่โน่น ก็ไม่มีอะไรเข้ามายุ่ง นั่นเรื่องของเรื่องมัน นั่นแหละพระอุปคุตเป็นเมธาคำศาสนา คำธรรมคำวินัย เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนั่นแหละพ่อก็มีที่ไปที่มานะ มหาบุญตตถาก็พิจารณาไตร่ตรองเอา นั่นนะโลกเขาจะได้อะไรล่ะ มหัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาบ้างว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่โหระดับนี้เฉลย ฤทธิ์เด็กขนาดนี้ก็ยังเหนือกรรมไม่ได้ เขาจะได้ปรับเนื้อปรับตัวปรับใจใหม่บ้างนะ ให้รู้จักธรรมรู้จักวินัยบ้างพอคิดของพ่อก็แล้วแต่ละ นี่พ่อจะไปหลายวันอยู่นะลูกนะ วันนี้วันพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีเหตุนะ วันจันทร์นี่คือโปรแกรมก็กลับ ถ้ามีเหตุ ก็จะว่าค่อยว่ากันใหม่ กลับก่อนหรือกลับหลัง อืมก็จะรายงานให้ทราบ นี่สมเด็จรายงานให้พวกเราทราบ เอางั้นนะลูกเลิกเลิกลูกไป บอกจะได้ไปแต่เช้าหน่อย